แสงแห่งใจ หากเราพยายามเดินอย่างมีจุดหมาย จนเกือบถึงยอดเขาแล้ว แต่เกิดสะดุด ล้มร่วงลงเป็นทางยาว กลิ้งซัดกระแทก บาดเจ็บแสนสาหัส ในใจที่เห็นว่าร่างกายบาดเจ็บ ก็เกิดมีความกลัว ท้อแท้ เริ่มจะคำนวณผลกระทบต่อความรู้สึก เริ่มชั่งน้ำหนักกับศรัทธาที่ยังมีเหลืออยู่ ในใจก็ได้แต่มีคำถาม ว่าเราจะทำมันสำเร็จหรือเปล่า เกลือกกลิ้งลงมานอนหงาย ก่ายหน้าผาก หน้ามองฟ้า น้ำตาเอ่อทะลัก ใจที่ฟุ้งซ่าน ลำพึงลำพันต่างๆนานาว่า เลิกล้มตอนนี้คงไม่เป็นไร ไว้พยายามใหม่ก็แล้วกัน ใช่แล้ว มันมักง่าย ที่จะเดินหนีไป แต่มันยาก ที่จะหันกลับมาพยายามอีก หลังจากยอมพ่ายแพ้หนนี้แล้ว คนเดิมเมื่อครั้งก่อน ที่ตาเป็นประกาย ที่พร้อมมีความที่จะสู้ จะสูญหายไป เพียงเราลืมจุดประสงค์ในวันแรกที่เราตัดสินใจก้าวเข้ามา เพียงเราลืมความสุขในช่วงเวลาที่ปีนป่าย เพียงเราลืมนึกถึงวันที่น่าชื่นชมเมื่อขึ้นถึงจุดสูงสุดได้ เพียงเราลืมภาพวันสุดท้ายในใจที่เรายืนเป็นผู้ชนะ ในตอนนี้ยังพอมีเวลาคิด สงบนิ่งก่อน แล้วค่อยยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นด้วยจิตวิญญาณ เราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือที่อยู่ปัจจุบัน อย่าฝันถึงที่ที่เคยอยู่สูง มันเป็นเพียงแค่อดีต อนาคตคือสิ่งที่เราเนรมิตจากจุดนี้ต่างหาก เสมือนกลางคืนที่มืดมิดดูยาวนาน มันแสดงจุดยืนบีบคั้นให้รอคอยว่า แสงแดดยามเช้าที่จะมา จะอบอุ่นเพียงไรกันนะ อะไรที่บอกว่ายอมแพ้ นั่นคือจิตใจ อะไรที่บอกว่าสู้ไม่ถอย นั่นก็คือจิตใจ เลือกยืนจุดไหนก็เลือกมาได้เลย ใจที่จะสู้หรือถอย มันมาจากแหล่งเดียวกันแท้ๆ ตอนนี้เราไม่ใช่ขี้แพ้ เพียงแต่อ่อนแอชั่วคราว ไม่ผิดอะไรถ้าจะท้อ แต่ถ้าเลือกถอยก็แค่พลาดครั้งใหญ่ น่าเสียดาย เราเป็นหนึ่งในสเปิร์มหลายล้านที่ชนะเลิศและได้เกิดมาเป็นคน ถ้าหากเราตายลงไปอีกครั้งหนึ่ง จะมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ก็ไม่รู้ จากจุดนี้ไป ขอเพียงในหัวใจผู้กล้าอย่างเรา มีแสงแห่งใจที่ส่องสว่าง และจงเห็นภาพที่ชัดเจนว่า ชัยชนะที่งดงามนั้น มันคือของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง กด subscribe เพื่อร่วมแบ่งปันความสุขไปกับอาโปนะครับ ขอบคุณครับ